ง่วงนอนไหมคะหลวงพี่ สวัสดีค่ะหลวงพี่มะเหมี่ยวค่ะ ก็รายงานตรงจากนะคะแถวเมืองราชคฤห์มุ่งหน้าสู่นะคะ ไปยังพุทธสาวิกาในวันที่สองนะคะ ออกเดินทางในวันที่สองแล้วก็ ไปข้างหน้าสุดมาข้างหลังสุด เราต้องวิ่งต่อให้ได้ค่ะ เดินทางวันที่สองแล้วนะคะ ตอนเช้าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ก็ ไม่มีอาหารเช้าให้กิน ขนมปังกับน้ำปานะไป
เช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากทำวัดสวดมนต์ในตอนเช้าร่วมกันที่วัดไทยลัฏฐิวันมหาวิหารกันแล้ว พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยติสุธี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรีวรวิหาร ได้นำคณะจาริกจากวัดไทยลัฏฐิวันมหาวิหาร ไปยังจุดหมายปลายทาง นั่นก็คือเมืองพุทธคยา รัฐพิหารค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สองของการจาริก ซึ่งคณะธรรมยาตราได้ออกจากวัดไทยสิริราชคฤห์เมื่อวานนี้ และได้กราบสักการะบูชาสถานที่ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงโปรด ที่จะเสด็จมาประทับที่นี่เสมอ สถานที่นั้นก็คือเขาคิชกูฏค่ะ
จอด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 ถ่ายรูปก่อน ส่งไปให้ชาวบ้านดู ส่งไปให้เพื่อนดู นี่คืออานิสงส์ในการเดินธุดงค์ที่เราสามารถช่วยเผยแผ่พุทธศาสนาในแดนพุทธภูมิ ถึงว่าทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัส เราไม่ต้องพูดก็ได้ พระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้พูดนะ สารีบุตรเห็นแล้วโอ้เห็นแล้ว เกิดความเลื่อมใสใจศรัทธา คนเราถ้าศรัทธาแล้วก็อยากจะไปหา ไปหาแล้วก็ไปถามว่าใครเป็นครูของท่าน
อ่าก็
การศึกษาพุทธ
เราเดินทางมาจากเมืองนากุระ
ในประเทศไทยกับประเทศอินเดียต่างกันไหม
อ่าเราก็มาที่ อ่าวัด
ตามที่
เวฬุวันแล้วก็ทำการอุปสมบท
อาตมาภาพมาอยู่ประเทศอินเดียแต่ต่างเลย
พระภิกษุ
สิบสองปีมาอยู่ประเทศอินเดีย
และบวชสามเณรเป็นเวลาสองวัน เมื่อวานนี้ก็ได้เดินทางออกมาจาก
อากาศไม่เหมือนบ้านเราครับอาจารย์
วัดป่าไผ่เวฬุวัน
โอ้บ้านเรามันสะดวกสบายครับ
อ่า แล้วก็มาจากพักที่วัดไทยศรีราชคฤห์
สบายขนาดไหนครับอกหักก็กินเหล้านะ
แล้วก็มาพักที่วัด
เศร้าใจก็กินเบียร์
ลัทธิวัน
อ่อนเพลียกินกระทิงแดงคอแห้งกินน้ำอินเดียไม่มีทางเลือกเลย
วัดไทยลัทธิวัน ตอนนี้ เราเดินออกมาจากวัดไทยลัทธิวันประมาณสิบกิโล
ที่เรามาเดี๋ยวเห็นไหม
แล้วก็ได้มาถึงที่
บางคนก็มาก็เสียดายครับ
พักระหว่างทางเพื่อจะทำการ
โอ้เสียดายมาตั้งแต่นานแล้วนะ
ฉัน ภัตตาหารในช่วง
มันติดหลาย
ช่วงเพลแต่ว่าก็
ถ้ามีเวลา
เป็นมื้อเดียวอ่าอันนี้ก็เป็น
ถ้ามีโอกาส ถ้าลางานได้
บรรยากาศที่
ถ้ามีคนเลี้ยงหมาดิโอ้
อ่าอยู่ระหว่างกลางหมู่บ้าน
พอมาแล้วนี่ก็
หมู่บ้านมันจี้
ประเทศไทยเขาเรียกว่าศึกษาจากตำราคุณโยม
ตรงทางทางนั้น
แต่พอมาประเทศอินเดียนั้น
ถ้า มองไปจะเห็นภูเขา
ศึกษา นะครับเห็นตำตา
อ่าเห็นภูเขา เดินเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางของ อ่าในครั้งที่พระพุทธเจ้านั้นได้ อ่าตรัสรู้แล้วก็ได้เดินทางจากเมืองอ่าพาราณสีที่ไปแสดงธรรมจักรวัตนสูตร แล้วก็ได้มาโปรดกับ อ่าพวกกลุ่มชนินอ่าเมื่อโปรดชนิน ได้เป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้เดินทางทางนี้เพื่อที่จะเข้าสู่วัดป่าไผ่เวรุวัน อันนั้นตามพุทธประวัติ
ค่ะ เราได้ฟังพระอาจารย์ทรงศักดิ์ โกวิโท เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ให้ฟังกันพอเข้าใจแล้วนะคะ และระหว่างรอจิตอาสาจัดเตรียมภัตตาหารถวายพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นการฉันมื้อเดียวในหนึ่งวัน ท่านเจ้าคุณพระเทพปริยติสุทธีก็ได้นำคณะพระสงฆ์ในโครงการร่วมกันเจริญสติ สิบสี่ จังหวะ ตามแบบหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภ ซึ่งพระสงฆ์ทุกรูปก็สนใจในการเจริญสติแบบนี้เป็นอย่างดี รวมทั้งชาวอินเดียที่มีความศรัทธาก็ได้มาปฏิบัติตามด้วยค่ะ
มาดูอะไร
เขามาส่วนมากเขาก็จะมาดู
ถามถามถาม
बोल रहे क्या देखने आए हैं
ओ सबके देखे अलियो हँ।
เขาจะมาดูคนต่างชาติ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ
देखने आए हैं भैया आप लोग के दे।
เขาก็จะมาดูว่า ทำอะไรมาทำไมมาช่วยงานมาเอาบุญนะครับ ขอให้แบ่งให้บุญทุกท่านนะครับ